สบายดีท่านผู้สมวันนี้มีข่าวดีๆมาฝากท่านผู้สม่ือว่าเป็นประวัติศาสตร์นใหม่ของศารลาวเฮาซึ่งจะมีเส้นทางรถไฟฟ้าความไวสูงระหว่างสซปโป,ปลาวและโซโป,ปจีนและสิ่งที่เป็นตนาตื่นเต้นๆลายไปกว่านั้นก็คือฐานพันคำวิภาวันนายกรัฐมนตรีแห่งโซปโปลาวเพิ่นก่ได้ยืนยันเ้วว่า สิน้ารถไฟเหล่าจีนแมนจะเปิดนําใส่ย่างเป็นทางการในวันศสตที่สองธันวาที่จะมาเทิงนี้อย่างแน่นอนเอาเข้าไปเบิ่งเข้าๆวๆรายละเอียดไปพร้อมๆกันจะท้องสรุปข,ขึ้นทังที่ห้าหูน้ากันเลยว่าถ้าหากสิน้ารถไฟเหล้าจีนเปิดนําใส่ย่างเป็นทางการก่จะนําเอาผลประโยชน์ม,มาสู่ศาสตร์เล่ายางมหาศาล และก็เฮตไห้ซอปปเลาจากประเทศทีบ่มีเส้นทางออกส่ทะเลหรือว่าประเทศทีแลนด์ล็อกก็จะกลายเป็นประเทศทีแลนด์ลิงแต่ก็จะเป็นประเทศทีมีการเืียมจอทังหลักคม,มนาคมขนสง่งหลงคานพันคำีผ้าวันนายกรัฐมนตรีแห่งโซโปโปเลาห้หูในโอกาสพบป,ปะกับสื่อมวลส่วนทั่วประเทศโดยผ่านระบบทางไกลยู่ห้องว่าการสำนักง,งานนายกรัฐมนตรีในวันที่6ตุลาคม2 0 2 1ว่า ทางรถไฟลาวจีนจะเปิดนําใส่อย่างเป็นทางการอย่างแนนอนวันที่สองธันวาปีนี่ทางรถไฟลังกล่าวท้าสภาพปกติจะนําเอาผลประโยชน์ตัวจริงอย่างลวงร้ายมาให้ประเทศเลาวเพราะจะใส่เพื่งครับเอานักท่องเที่ยวต่างประเทศของมาท่องเที่ยวในลาวรวมถึงการส่งออกสินค้าประเภทต่างๆจากลาวออกสู่ต่างประเทศและจากต่างประเทศเขามาลาวในอื่นๆองลังเกาวเติมอีกว่าปัจจุบัน ความวางแผนเพื่อเปิดเรือนรถไฟเหล้าจีนอย่างมีจุดสุม้มและหากประกันถึงความปลอดภัยในทุกๆด้านโดเวเบื้องต้นจะเน้นใช้การค้นส่งสินค้าจากนั้นจะเบิ่งเงินไขตัวจริงเพื่อค้นทรงนักท่องเที่ยวซึ่งมันเทียบของให้ผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวต้องเอาเจซัยใ,ให้ความ่วมัมือกับรัฐบาลในนี้กระทรวงที่เกี่ยวของตรงเป็นเจาการในด้านนี้ ในการติดตามและส่งเสริมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างประเทศเขามาท่องเที่ยวในลาวทั้งเป็นการนำเอาเงินตาต่างประเทศเขามาลาวแต่ต้องรับประกันฐานความปลอดภัยในไหพัระสาชนมีส่วนหวนน่วงนําผมนี่ท่านยังยังยืนว่าเพื่อห้องหาไปเกี่การเปิดน้ำใสเส้นทางรถไฟลาวจีนในถ่ายปีนี้ภาคส่วนที่ฮับพิสอบหรือม,มีแผนในการเกี่ยมเบียกงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไ้หมดแล้ว สำหรับโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟเล่าจีนนะครับก,การบางศิาลาหรืก่อสร้างแยงเป็นทางการในวันที่2ธันวาคมปี2 0 1 5เพื่อเเป็นโค้งควรเสริมสลองวันสถาปนาโโปโปาลาครบขอบ40ปีสำหรับโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟเล่าจีนซึ่งเป็นเส้นทางรถไฟความไวสูงซึ่งมีความยาวลายกว่า400กิกิโลเมตรผ่านหาแคว้นของเรลาคือแคว้นหลวงลำท่าแคว้นอุดมไสแคว้นหลวงพะบางแคว้นเวียงจันทร์ และนครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการจัดตั้งในพันขุขยายแผนยุทธศาสตร์การเสื่อมโยง,โงเสื่อมจอดผาพื้นก็คือยุทธศาสตร์การทันเปลี่ยนประเทศท,ที่มีทางออกสู่ทะเลกลายเป็นประเทศท,ที่มีทางเสื่อมจอดของสปโโปลาวและขอริเรมหนึ่งแล้วหนึ่งเส้นทางของโซปโปจีนที่สอดคล้องกับแผนเมบดว่าเวการเสื่อมจอดผาพื้นของอาเซียนในปี2000สองพันสหการเปิดน้ำใสทางรถไฟลาวจีน นอกจากเป็นการประกอบส่วนเสลิมสลองวัรศาสตร์แห่งซปปโปล่าวานทีสองทันหักภูอบชบปียังเป็นการเสริมสลองบันสังต่างสายพัวพันทางการถูดล่าจีนบันทีเซาหามษาพบพหอบพกสิปีเติมอีกพบกบใจข่าวจากบนเตียงจันทวงศ์ล่า national radio จกท่านผระชมนี้ถือว่าเป็นข่าวดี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 เพราะว่านี่คือเป็นเส้นทางรถไฟสายทับอิ๊ ของประวัติศาสตร์แห่งสารล่าเฮาถึงก่อนนะ้้นีเฮาก็บอะไรเคยมีรถไฟถือว่าเป็นเส้นทางรถไฟคมไฟสูงมาจากเถือถึงว่านี้ปันเป็นบาดเกา่าไม่เป็นประวัติศาสตร์ใหม่แล้วก็เป็นโซมหนาใหม่ไห้กับสปปลาบวล่าที่ว่าเป็นประเทศที่บ่มีทางออกสูธธ่ทะเลหายกลายเป็นประเทศทีเสียบจอดแล้วก็กลายเป็นประเทศที่มีการคมนาคมทางทางบกและทางล่าง เทนนอนอยู่แล้วทนผู้ชมาหาปเสินทางรถไฟเล่าจีนรถไฟเล่าจีนเปิดน้ำใสีมยมือได้โดยเฉพาะแนวพัากู๊ดวิสิปเก่าในจางไฮออกจากแผ่นดินเฮ้าก็จะเห็นถ่ยเศรษฐกิจของเราเฮ้าเาติบโตอย่างลุ่มไหลแต่ก็ยังเป็นเส้นทางที่ปูไวในอนาคตเ,เกี่ยวกาวขอไปสู่ประเทศที่รุ่นปวนออกจากประเทศที่ลอยพัฒนานนัเองนอกจากเส้นทางรถไฟเล่าจีนแหงนี้แล้วพากป็ยังมีเส้นทางหล่าเส้นที่สามารถเชื่อมติดเชื่อมจอดกันได้ในปัจจุบัน ว่าจะเป็นเส้นทางร่วน้ายท้งอิสก็คือนครลวงยงจันทร์วางเวียงและเสียต่อไปจากวังเวียงไปหลวงพอบางหลวงพะบางไปหาอุดมรไส้อุดมรไส้ไปสู่หลวงอรรมาไสายเนเล่าจีนถ้าหากโกสางเสวียแล้วจุดนี้ก็จะเป็นบาดเก่าใหม่อีกจุดหนึ่งของเขียผักนของประเมศลาวแล่านอกจากนั้นเส้นทางรถไฟเล่าเวียดนามทางด่วนเล่าเวียดนามเส้นทางด่วนนครลวิยงจันทร์ถึงปากเซสัญญยกันเนี่ยผ่านมาแต่หากมีการโกสางกันเสวียเร็จสินแน่นอน ประเทศห้าก็จะเป็นประเทศที่มีสินทางคมนาคมที่ดีที่สุดอีกประเทศหนึ่งแล้วก็จะเห็นให้ประเทศล่าห้ากลายเป็นประเทศที่มีการขนส่งสินค้าในสะดวกสบายขึ้นอีกและก็ยังเป็นประเทศที่ทางผ่านไปได้หลายประเทศทอยู่ในภูม,มิภาคนี้าสาทวนนี้เป็นข่าวดีดีทีมาฝากมาตอนน่ออีเเซนเคยวังวาคงจะถึงใจอย่าลืมเดอ้อฝากสวยเซ่เื่อนนะครับผูบน้นำแนขอบใจได้รายสนับการติดต่างครับสม้มสบายดี